ท่านผู้ชมครับธุรกิจให้บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกที่กำลังได้รับความนิยมครับเป็นอาชีพหนึ่งที่กำลังเติบโตครับต้องบอกว่าเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้หลายคนครับแล้วก็สร้างเถ้าแก่ครับทำให้คนหลายคนตั้งตัวได้ครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่แหละครับที่ศูนย์บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับก็อยู่แถวแถวรามคำแหงหัวหมากท่านผู้ชมครับเจ้าของอู่ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นคนสู้ชีวิตครับเป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับแต่ว่าวันหนึ่งเข้ามาในกรุงเทพนะครับสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเจ้าของศูนย์ให้บริการติดแก๊สรถยนต์นะครับที่มีชื่อเสียงครับหลายคนรู้จักกันดีครับชีวิตเขาน่าสนใจจริงๆครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณมณเทียรงามทวีครับสวัสดีครับพี่มณเทียรครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับผมนะศูนย์บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ
ครับผม
เอ็ม ที แอนด์ ดี
เซอร์วิสครับผม
Service นะครับเป็นยังไงเราเริ่มต้นมานานหรือยังครับกี่ปีแล้วเนี่ยที่เนี่ย
ครับผม ก็ก็ผมทำอู่ เอ็ม ที เอ็น ดี Service มา สิบสาม ปีเลยครับผม
สิบสาม ปีท่านผู้ชมครับเรียกว่าลูกค้ามากมายเลยรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ปัจจุบันไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับมีอีกหลายแห่งใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผม มีมีทั้งหมดสามสาขาครับผม
ครับ
มี เอ็ม ที เอ็น ดี สาขาหัวหมากแล้วก็ เอ็ม ทีเอ็น
อ๋อ
ดี สาขาสุรินทร์
ครับ
แล้วมีแก๊สดีชัวที่รามคำแหงซอยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับผม
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสามสาขาใช้เวลาปลูกปั้นธุรกิจสร้างธุรกิจมาสิบสามปีไม่ธรรมดาเลย
ครับผม
ให้บริการอะไรบ้างเนี่ย
ก็ที่นี่คือซ่อมเครื่องยนต์
ครับ
ช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ติดตั้งแก๊สรถยนต์ แอล พี จี และ เอ็น จี วี ครับผม
เลยครับ
ครับ
คนเริ่มนิยมมากขึ้นใช่ไหมครับการติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ย
ก็ก็ผมติดมาแล้วสิบสามปีตอนนี้ติดวันละถ้าโดยเฉลี่ยแล้ววันละ
ครับ
สี่คัน
วันละสี่คัน
ครับผม
บางวันก็อาจจะมากกว่านั้น
ครับผมแล้วก็งานซ่อมบำรุงก็วันวันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบคันสามสิบคันครับผม
เลยครับ จะเห็นว่าความนิยมในการติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ยนะฮะเจ้าของรถนิยมมากขึ้นเป็นพลังงานทางเลือกที่กำลังมาแรงเลยครับ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าประหยัดไปเยอะนะครับเพราะครับผมก็ตกไปกิโลละบาทแปดสิบอะ
เยอะเลย กิโลละบาทแปดสิบ
ถ้า ถ้าคูณแสนก็เท่าไหร่ล่ะ
แสนกิโลเอาเทียบกันที่แสนกิโล
ครับผม
นะฮะเติมน้ำมันกับเนี่ยเติมแก๊สเนี่ย
เออ ใช่ครับผมถ้าเติม แอล พี จี เนี่ยหนึ่งแสนกิโลเนี่ยเติมแก๊สไปตกไปแสนแปด
ครับ ครับ
ถ้าเป็นน้ำมันนะสี่
ถ้าเป็นน้ำมันเท่าไหร่
สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าบาทนี่ซื้อรถคันใหม่ได้เลยนะครับพี่มณเทียร
ใช่ซื้อพวกนิสสันมาร์คซื้ออะไรได้หมดเลยครับผมเพราะนั้นอะไรที่ประหยัดได้อยากให้ประหยัด
<laughs> ครับ
อ่าเพราะว่าการติดตั้งแก๊สผมบอกได้เลยไม่มีอะไรน่ากลัวเลย มีแต่ความประหยัด
อ๋อ ครับ
เอาเงินที่ได้ไอ้ที่เหลือไปใช้อย่างอื่นดีกว่า
อย่างอู่ของเราต้องบอกว่าสิบสามปีลูกค้ามากมายทีเดียวที่ให้ความมั่นใจ
ใช่ครับผม
ครับ
คือ
เข้ามาใช้บริการ
คือที่นี่ที่ลูกค้ายอมรับเพราะว่าหนึ่งผมวิเคราะห์งานค่อนข้างจะจบ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือวิเคราะห์งานถ้าเกิดว่าอะไรเสียผมวิเคราะห์งานจบหมดเลย
อืม ครับ
ก็ลูกค้าเลยมั่นใจเลยเลยมาใช้บริการต่อคือส่วนมากจะบอกต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ อู่ที่ของพี่มณเทียรที่นี่นะต้องบอกว่าใหญ่โตทีเดียวลูกค้าก็เพิ่มขึ้นทุกวันรถก็เยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเส้นทางชีวิตเส้นทางการต่อสู้กว่าจะมีอู่วันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเป็นคนที่ไหนครับ
ครับผม คนสุรินทร์ครับผมตำบล
เลยครับ
ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับ
คือจบป หก มาทำนาอยู่ประมาณหนึ่งปีก็เลยคิดว่าเราทำยังไงกับชีวิตดี
อืม
เราทำยังไงให้ชีวิตเรามีฐานะเพิ่มขึ้นต่อไปข้างหน้าก็เลยมากรุงเทพ
ครับ
เข้ามาที่กรุงเทพประมาณปีสองหกเข้ามาทำพวกงานซ่อมมอเตอร์ไซค์ปะผุเวสป้าอะไรอยู่แถวแถวปทุมวัน
อืมอ๋อเหรอครับ เริ่มอาชีพแรกซ่อมมอเตอร์ไซค์เงินเดือนเท่าไหร่
<laughs> ใช่ ครับ สามร้อยบาทครับผม
เงินเดือนสามร้อยบาท
มีเงินส่งให้แม่ด้วยนะ
เงินเดือนละสามร้อยบาทนี่ยังมีเงินส่งให้แม่ด้วย
ใช่ครับผม
อย่างนั้นเลยนะ
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ
นะเป็นครับ ช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิตนิดหน่อยก็เลยไปทำงานก่อสร้าง
ครับ จากซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ไปทำงานก่อสร้างเป็นอาชีพที่สองเลยนะ
ครับ ครับ ถ้าทำงานก่อสร้างไปทำงานก่อสร้างอยู่ได้ประมาณ
ครับ
น่าจะประมาณหกเดือน
ครับ
ไปเจอเจ้าของบ้านดีเขาเป็นด็อกเตอร์อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เขามาสร้างบ้านเลยผมไปสร้างให้เขาคือเป็นเป็นจับกลางว่างั้นเลยขนดินขนอะไรก็ทำอะไรมันก็ทำไป
อ๋อ เหรอ ครับ อืม อืม
ก็ขนดินเจ้าของที่เขาเออเจ้าของบ้านก็มาเห็นผมว่าเออคนนี้เด็กคนนี้ขยันนะ
อ่า
แกมีน้องสาวเป็นอู่ซ่อมรถ
อ๋อ ก็เอ็นดูเห็นมีความขยันขันแข็ง
กราบเอ็นดูกราบ ดูแล้วน่าจะโอเคอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ให้ผมมามาหาน้องสาวแก
ครับ
ก็มาทำอู่ซ่อมรถ ช่วงนั้นประมาณอายุยี่สิบ
อืม
ผมเลยไปเอ่อไปเกณฑ์ทหาร
ครับ
จับโดนใบดำ
อ๋อเหรอครับ
แต่ผมคิดว่าโดนโดนใบแดงไป
อืม
ก็ยอมเสียเวลาสองปีไอ้เสียเวลาสองปีนี่คือไปบวชเรียนเอาพอไปบวชเรียนปั๊บก็หัดเขียนกอไก่เป็นเล่มๆเลยก็เลย
ค่อยๆเรียนรู้มา
ครับก็ก็สู้ไปคือนอนวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงหัดเขียนหัดอะไรไปเงี้ย
อืม ครับ
เพราะที่ที่บวชสองปีเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ได้ เอ่ออะไรท่องมนต์อะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะอ่านไม่ค่อยออก
ครับ
อ่าก็เลยไปเรียนกศนก็จบมสามจะสอบปวช
ครับ
สอบที่สุรินทร์ก็ไม่ไม่ผ่านเพราะอายุเยอะแล้วเขาไม่มีใครเขาเอาผมก็เลยมาขับแท็กซี่
อ๋อ มาขับแท็กซี่นะ
ใช่ครับผมช่วงที่ขับแท็กซี่เนี่ยผมไม่เปิดคลื่นไหนเลยครับผมเปิดแต่คลื่นอย่างเดียวคือตรงไหนที่รับสมัครเรียน
ครับ อ๋อเพราะอยากจะสมัครเรียน
ครับคือ ครับคืออยากจะเรียนว่างั้นเถอะ
อยากเรียนต่อ
ครับผม
ครับ
ก็เข้ามาสมัครที่โรงเรียนช่างอุตสาหกรุงเทพ
ครับ
ก็เขาเขาก็บอกว่ารับนะผมบอกอายุยี่สิบสี่แล้วนะบอกเออยังรับอยู่เขาบอกเงี้ยแต่ที่อื่นเขาไม่รับเลย
อ่า ครับ
ครับผม
ก็เป็นโอกาส
ครับก็เป็นโอกาส
ที่มีโอกาสเข้ามาได้เรียนระดับปวช ปวส
ครับผม
อ่ะ แล้วจุดเริ่มต้นในการมาตั้งอู่ของเราเนี่ย เป็นศูนย์บริการที่นี่นะ เริ่มมายังไงครับ
คือคือช่วงนั้นที่ผมจบจบปวชนะ
ครับ
คือทางทางโรงเรียนก็เห็นว่าผมนี่ ประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์เยอะเขาก็เลยให้ฝึกสอนก่อน อ่าฝึกสอนอ่าที่โรงเรียนฝึกสอนสองปีพอจบปวสแล้วมันจุ
อืม ครับ
พอบรรจุมาผมก็อยู่ในโรงเรียนอาจารย์ก็รักผมเพราะผมเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนตั้งใจจริงอะไร
ครับ เห็นความมุ่งมั่น เห็นความอดทน
ครับผม
เห็นความตั้งใจ
ใช่ครับผม
นะพี่มณเทียร
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาส
ใช่ครับผมผมก็ไม่ลืมบุญคุณ
ครับ
โรงเรียนช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพเป็นโรงเรียนที่ผมบอกว่าคือว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับผม
ครับ
นะก็ได้ช่วยช่วยผมมาอยู่ได้ทุกวันนี้ถ้าไม่ได้โรงเรียนนี้ผมคงไม่ได้ขนาดนี้
ฮะ ครับ
แต่ผมว่าจะได้อะไรจากเขาผมเป็นคนสู้เป็นคนตั้งใจ
ครับ
อ่าเป็นคนทำให้เขาเห็นเพราะนั้นก็ผมก็เลยอาจารย์คือถนนนี้เพิ่งตัดใหม่
อืม อ๋อ เส้นนี้นะฮะ
ครับเพิ่งตัดใหม่เนี่ยเป็น
เส้นนี้เป็นถนนหัวหมาก
แต่ก่อนเป็นป่าเขาเพิ่งตัดตัดคือเลนเดียวผมก็เลยอาจารย์ครับผมขอขอเช่าที่ตรงนี้ได้ไหมแกก็ให้โอกาสมีเงินอยู่สองแสนต้องมาสร้างเองอะไรเองขึ้นโครงเองเชื่อมเองก่อเองอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอครับ เชื่อมเองทำเองทั้งหมดเลยก่อสร้างเองเลย
เออครับตั้งแต่ตั้งแต่เล็ก
เรียกว่าค่อยๆก่อร่างสร้างตัว
ๆครับผม
นะครับ สร้างอู่เข้ามาก็ สิบสาม ปี
ครับผม
นะครับ ปัจจุบันก็เนี่ยแหละฮะ ใหญ่โตนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเจ้าของที่ตรงนี้เลย ซื้อแล้วตรงนี้
ซื้อแล้วครับผม
ตอนนี้อู่เราให้บริการในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ซ่อมเครื่องยนต์
ซ่อมเครื่องยนต์
ช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ติดตั้งแก๊ส
อ๋อรถยนต์ของทุกยี่ห้อไหมฮะ
ครับผม ทุกยี่ห้อเลยผมทำได้ทุกยี่ห้อ
ครับ
นะครับรุ่นไหนมาทำได้หมดแก้ปัญหาจบหมด ตอนนี้ก็ไปเปิดสาขาอย่างที่พูดไปคือ
อืม ครับ
สาขาหนึ่งที่ชื่อว่าแก๊สดีชัวร์
อ๋อ
คือติดตั้งแก๊สต้องดีและต้องชัวร์ด้วย
ครับ
คือมั่นใจสร้างความมั่นใจโดยที่มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ
อ่า
ก็เปิดบริการได้ เดือนกว่าแล้วคือ
เปิดไปแล้วที่สุขาภิบาลสาม
ครับ ใช่ก็คนก็ยอมรับกันเยอะก็มาใช้บริการก็ประทับใจ
ครับ
ที่สุรินทร์ก็เหมือนกันอีกที่หนึ่ง
อ๋อ สุรินทร์ก็อีกสาขาหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เห็นบอกว่าคนนิยมติดแก๊สรถยนต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหรอฮะ แอล พี จี กับ เอ็น จี วี ก็ต่างกันยังไงครับ
แอล พี จี นี่คือข้อดีคือติดตั้งถูก
อ๋อ
หาเติมง่าย
ครับ
ศูนย์บริการมีเยอะ
อืม
ที่เติมก็มีเยอะแต่ เอ็น จี วี ข้อดีคือถูกอย่างเดียว
ราคาถูก
คือส่วนตัวผมนะ
อืม
คนอื่นจะว่าไงผมไม่รู้
ครับ
คือเติมถูกอย่างเดียวแต่ติดตั้งแพง
อ๋อ
หาที่เติมยาก
ครับ
คนไม่ค่อยได้นิยมกัน
ปั๊มยังน้อยอยู่
ครับปั๊มยังน้อยอยู่
ครับ
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แอล พี จี ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ราคาเท่าไหร่ครับติดตั้ง
ติดตั้งเริ่มต้นตั้งแต่สอง สองหมื่นถึงสี่หมื่น
ครับ
แล้วแต่เกรดแล้วแต่อุปกรณ์
ครับ
ครับผมคือเทียบเท่ากับน้ำมันเลยคือใช้น้ำมันยังไงก็
อืม
แอล พี จี ก็อย่างนั้นบางคนยังบอกว่าโอ้ยติดตั้ง
ครับ
แอล พี จี วิ่งดีกว่าน้ำมันอีกอะไรเงี้ย
เลยฮะ
ครับผม
ครับจริงๆติดตั้งแล้วไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ก็ยังวิ่งได้ดี
ไม่มี ที่คิดดูเดี๋ยวผมติดวันละอ้อเฉลี่ยนะวันละสี่คัน
ครับ
แล้วผมติดมาประมาณเจ็ดปีแล้วคูณดูดิ
ฮะ
แต่ถ้าติดถ้าไม่ดีจริงแบบนี้มันคงจะเต็มอู่มาแล้วโอ้มาด่าผมแล้วว่าโอ้ติดตั้งยังไงอะไรยังไงแต่ที่นี่ผมบอกเลยติดตั้งไปแล้วนี่ลูกค้าบอกว่าโอ้โหบอกต่อส่วนมากจะบอกต่อคือประทับใจ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วผมติดตั้งเนี่ยผมไม่เคยว่าคือลูกค้ายืนดูได้เลย
ครับ
คือลูกค้าคนนั้นเวลาเขายืนดูเห็นผลงานเขาจะไปบอกต่อ
อ๋อแนะนำญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่อ
ใช่ใช่มาหมดเลยคือช่างผมเนี่ยประสบการณ์คือการทำงานพอๆกันหมดเลย
ครับ
คือมาตรฐานเดียวกันคือชี้คนไหนมาทำก็ได้คือถ้าอย่างเดินสายไฟก็ติดตั้งถังหรือมา
อืม ครับ
คืออย่างผมติดตั้งแก๊สเนี่ยผมติดตั้งโดยที่แบบพยายามจะเจาะอย่างอย่างอย่างด้านหลังเนี่ย
นะฮะ
อย่างติดตั้งถังพยายามจะไม่ไม่เจาะพรมลูกค้า
อ๋อ
คือพยายามจะติดตั้งให้สวยงามคือทำไงเวลาเขาเลิกใช้สามารถอย่างอย่างถอดถังออกสามารถคืนสภาพเดิม
ได้เหมือนกัน
ครับเป็นเป็นที่อื่นก็จะตัดพรมตัดอะไรเงี้ยจะตัดออกอะไรออกแต่ผมพยายามเจาะให้น้อยที่สุด
อืม จริงๆต้องติดตั้งแต่รถใหม่เลยเหรอป้ายแดงนี่แหละครับ
ติดป้ายแดงเลยผมว่าดีมากเลยครับผม
ดีกว่าดียังไงฮะ
คือรถมันยังใหม่คือเกิดการติดตั้งแก๊สเนี่ยถ้าเกิดเครื่องยนต์ดี
ครับ
สภาพดีทุกอย่างไม่มีปัญหา
อืม อื
บางคนติดตั้งแก๊สไป
ม
ความร้อนขึ้นเกิดเกิดจากวาล์วน้ำโทษแก๊สแล้ว
ครับ
เสียงดังก็โทษแก๊ส
อืม
เป็นอย่างนี้เพราะนั้นผมบอกได้เลยติดตั้งแก๊สแต่จะต้องเลือกอู่ดีๆนะ
เลยครับ
เลือกอู่ที่ได้มาตรฐานเลือกอู่ที่ซ่อมเครื่องยนต์เป็น
ฮะ ครับ
เวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์มีปัญหาเขาสามารถจะดูแลให้เบ็ดเสร็จหมดเลยแต่
ก็ของเราเนี่ยบริการทั้งติดแก๊ส
ครับ
ทั้งเป็นศูนย์ซ่อมรถยนต์ต้องคู่กันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ครับผม
เพื่ออะไรครับ
คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่า บางศูนย์นี่รับติดแก๊สอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์มีปัญหาเนี่ยแก๊สก็บอกเอ้ยดูแก๊สแล้วไม่มีอะไรไปดูเครื่องยนต์สิ
อื
เออเป็นอย่างนี้พอไอ้ช่างเครื่องยนต์ผมไม่อยากจะทำนะเบื่อโยนไปให้แก๊สต่ออะไรเช่นศูนย์อะศูนย์บริการเห็นไหม
ม อ่า ครับ
ถ้าเกิดรถออกจากศูนย์มาแล้วเนี่ยติดแก๊สไปไม่สนใจไม่ดูแลให้
อ๋อ ครับ
มันเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
มันอะไรก็โทษแก๊สโทษแก๊สอะไรเงี้ยมันไม่ใช่จริงๆแก๊สไม่มีอะไรที่น่ากลัว
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นผมติดวันละสี่คันติดไปแล้วประมาณหกหกเจ็ดปีคิดดูดิ
หกเจ็ดปีโอ้คูณเข้าไปท่านผู้ชมครับเยอะมาก
ดู <laughs> ผมบอกเลยเลยถ้าผมติดแล้วมีปัญหาป่านนี้เรียงคิวมาเป็นวันละยี่สิบคันแต่นี้ไม่มีเลยเพราะว่าแสดงว่าไม่มีปัญหา
<laughs> หลายร้อยคัน ครับ อ่า มีแต่มากขึ้นก็คือมาติดตั้งเพิ่มแนะนำกันไปสำคัญก็คือการ
ก็ ครับมีเพิ่ม
service ใช่ไหมครับนอกจากการติดตั้งแล้วการดูเรื่องของเครื่องยนต์แล้วเนี่ยการ service ต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ลูกค้าของ เอ็ม ที แอนด์ ดี Service ปัจจุบันเป็นใครบ้างฮะรถยี่ห้อไหนบ้างฮะ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะไปหมดเลย
ดารงดารานักการเมืองอะไรมาหมดเลยครับมามา
ครับ มีเรียกว่าเจ้าของรถทุกอาชีพเลยมีรถทุกประเภททั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปมีไหมครับ
ใช่ทุกอาชีพ ครับผมมา มีครับเบนซ์บีเอ็มออดี้วอลโว่อะไรมามาครับได้หมดเลย
ได้หมดเลย ท่านผู้ชมครับที่มณเทียรวันนี้นะครับสิบสามปีกับการปลูกปั้นอู่ เอ็ม ที แอนด์ ดี ครับก็ศูนย์ให้บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับปัจจุบันสาขาที่หัวหมากนี่หนึ่งสาขาแล้วที่สุขาภิบาลสาม
ครับผม ครับผม
นะครับ
และที่สุรินทร์
แล้วก็ที่สุรินทร์ด้วยนะครับที่สุรินทร์มีธุรกิจอื่นๆด้วยที่กำลังขยายทำอะไรนะครับ
ครับผม ครับผม คือทำโรงงานน้ำดื่มครับผมเป็น
โรงงานน้ำดื่มเหรอฮะ
น้ำดื่มมณเทียร
อ๋อเหรอครับ
ครับเป็นใช้ชื่อตัวเองและเป็นปลาโลมา
อ๋อเหรอเห็นบอกลงทุนเป็นสิบล้านเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับผมตอนนี้กำลังขยายธุรกิจอยู่
ครับ
ครับผมแล้วก็ทำโรงงานไม้
โรงงานไม้เหรอฮะ
ครับผม โรงงานไม้ก็พวกทำพวกประตูวงกบหน้าต่างอะไรพวกเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะรากไม้พวกอะไรจะมีหมด
ครับ ครับ
นะก็ทำอยู่ตอนนี้ก็ขายก็โอเค
ครับ
ลูกค้าก็ยอมรับเยอะอย่างน้ำดื่มก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของในจังหวัดสุรินทร์
เลยครับ
คือขายที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยขายขายที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับผม
เลยฮะขยายตลาดถึงบุรีรัมย์เลย
ใช่ครับผม
น้ำดื่มยี่ห้อมณเฑียร
ครับผม
นะของเสี่ยมณเฑียรเรานี่แหละ <laughs> เถ้าแก่ตัวจริงท่านผู้ชมครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบของคนสู้ชีวิตนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็คนที่มีความมุ่งมั่นอดทนนะครับ จากวันนั้นนะฮะ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วมุ่งมั่นมาวันนี้จนประสบความสำเร็จนะครับ ผมว่าเนี่ยแหละฮะเป็นต้นแบบให้กับใครหลายท่านเลยทีเดียวนะครับให้กับกำลังใจกับหลายท่านที่เรียกว่ากำลังต่อสู้ชีวิตอยู่กำลังดิ้นรนอยู่กำลังตั้งตัว
ครับ ใช่ครับผม ใช่ใช่
ให้ได้มีแนวคิดมีกำลังใจพี่มณเฑียร
ใช่ครับ ครับ
นะที่จะสู้ชีวิตและประสบความสำเร็จเหมือนพี่มณเฑียรได้อ่ะฝากถึงพี่น้องที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อ่ะฝากหน่อยครับ
ใช่ครับผม ครับผม คือคือการทำอะไรก็แล้วแต่ก็ดูคืออย่างผมเองผมบอกได้ตรงๆว่าอ่านหนังสือไม่ออก
ครับ
คือมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะคนที่อ่านหนังสือไม่ออกคือทุกอย่างเหมือนจากศูนย์เหมือน เหมือนเริ่มต้นใหม่ๆนะเพราะนั้นพวกคุณมีโอกาสผมอยากให้ทำอย่าอย่าอย่าท้อคนเรามีอะไรก็แล้วแต่คือความพยายามอยู่ในความสำเร็จตั้งใจ
ครับ
สู้คิดว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้แต่คุณพยายามพอหรือยังถ้ามีความตั้งใจอยากจะทำอะไรก็ทำไป
ครับ
คนเราสู้สู้เท่านั้นที่สำเร็จ
ครับ
พยายามเท่านั้นที่สำเร็จ แต่ข้อสำคัญคือต้องซื่อสัตย์
ครับ
ต้องซื่อสัตย์ต้องอดทนด้วย
ก็อย่าหยุดคิด อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดความพยายาม อย่าหยุดความมุ่งมั่นอดทนครับท่านผู้ชมครับวันหนึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จเหมือนพี่มณเฑียรได้เช่นเดียวกันครับวันนี้ต้องขอบคุณแง่มุม
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณประสบการณ์ชีวิตดีๆที่เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ